สวัสดีครับ กลับมาพบกับมวยไทยซุปเปอร์สตาร์อีกครั้งครับ ในวันนี้จะเป็นภาคสองของไอ้หมัดหมอลำโคบาลลูกเจ้าแม่ทรายทอง ปะทะกับไอ้หมัดกังหันนรกจากฮอลแลนด์รามอนเดกเกอร์นะ โดยครั้งนี้รามอนเดกเกอร์มาเยือนถึงลุมพินีเลยนะครับ หมายมั่นปั้นมือว่าจะแก้แค้นจากไฟต์ก่อนให้ได้ การชกกันของโคบาลกับเดกเกอร์ครั้งที่สองนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งห่างจากการตันหน้ากันในครั้งแรกแค่สี่เดือนเองนะครับ เอาละขึ้นมาบนเวทีครับ โคบาลลูกเจ้าแม่ทรายทองแหมกำลังเซิงลำหมอลำเลยครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ นี่ก็คือเหล่าบรรดาโอตะแฟนมวยชาวไทยครับ เรียกว่ามีสาวกโอตะเยอะครับนี่ พร้อมที่จะสนับสนุนโคบาลแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในผู้ร่วมลงทุนในไฟต์นี้ด้วยนะครับแหมวัดดวงเสี่ยงโชคกัน ไฟต์นี้จะเป็นไฟต์แก้แค้นก็ว่าได้ครับของรามอนเดกเกอร์ครับ แค้นข้ามทวีปฮะห่างจากไฟต์แรกแค่สี่เดือนนะฮะ แล้วก็มาเยือนถึงเวทีมวยลุมพินีเลยโอ้โห ต้องก่อนอื่นต้องขอบอกนะครับว่ารามอนเดกเกอร์ปัจจุบันได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ เอาละครับเกมการชกเริ่มขึ้นครับยกที่หนึ่งครับ เป็นคู่มวยที่ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับทั้งนักมวยแล้วก็แฟนมวยที่ดูทีวี แล้วก็แฟนมวยที่ร่วมลงทุนอยู่ในสนามนะ เดกเกอร์ขึ้นก้านคอไปทิ้งครับเมื่อกี้นี้ โคบาลเขี่ยล่างแบบหยอกๆ เขี่ยอีกทีนึง เขี่ยอีกทีนึง แต่ความจริงนี่เกรงหมัดกันไว้ครับ ไอ้ลูกเขี่ยล่างนี่คือลูกแบบของแถม ยังไม่ใช่ของจริงฮะ เดกเกอร์ก็เตะทีนึงเขี่ยคืน เอาละครับใกล้จะได้ต่อยกันตันหน้ากันอีกครั้งแล้ว อืมมาแล้วครับเดกเกอร์หนึ่งสองครับอัปเปอร์คัตแล้วตามด้วยขวาตรงครับโอ้โคบาลตบขวาไปทีนึง อือมาแล้วครับแรกโอ้ยโคบาลโดนครับ เมื่อกี้แลกฮุก มาแล้วครับโอกาสทองเดกเกอร์ครับโอ้ยมาแล้วเป็นชุดหนึ่งสองซ้ายขวาโอ้ยขวาตรง ขวาซ้าย กระชากมาเข่าอีกทีนึง ฮุกซ้ายอีกทีนึงครับ ซ้ายขวามาแล้วครับตอนนี้ กรรมการ กรรมการ กรรมการเข้ามานับก่อนครับ ให้โคบาลได้มีโอกาสครับโอ้ โคบาลโดนเมื่อกี้นี่เยอะเยอะมากเลยนะครับ มาอีกแล้วขวาซ้ายขวาอีกทีนึงลงไปเลยครับโอ้เดกเกอร์มาดุจริงๆครับ กรรมการยุติการชกไปเลยครับ โอ้โหเป็นเดกเกอร์ชนะ เค โอ ไปในยกที่หนึ่งครับ โอ้เร็วมากครับไฟนี้นี่ โอ้โคบาลนี่ หน้าบวมเลยครับแล้วก็มีเลือดออกด้วยนะครับที่จมูก โอ้มันเร็วมันเกิดขึ้นเร็วจริงๆครับถึงบอกว่ามันกระพริบตาไม่ได้เลยนะ ที่ถือธง นั่นก็คือล็อบกามันนะฮะ เป็นยอดมวยของฮอลแลนด์อีกคนหนึ่งนะ เรียกได้ว่าใครโดนใครก่อนเท่านั้นเองครับแล้วก็นี่ครับฝั่งชาวฮอลแลนด์ครับ โอ้เดกเกอร์มาไฟนี้นี่เด็ดขาดจริงๆนะ ก็แฟนมวยชาวไทยก็ปรบมือให้เกียรติครับ ถือว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกันทั้งนักมวยแล้วก็แฟนมวยนะฮะ ดูภาพช้าอีกทีครับโอ้โหนี่ครับโคบาลครับ พอโดนไปแล้วเมาครับ จากนั้นเดกเกอร์คีบมาเข่าครับแล้วก็ตามด้วยฮุกซ้ายขวา แล้วไม่ถึงครับนี่ครับซ้ายครับเต็มครับซ้ายอีกทีนึง ตามด้วยขวาครับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอย่างเงี้ย นี่ครับขวาครับโอ้โห คือฮุกซ้ายฮุกขวานี่หนักทั้งสองข้างครับ แล้วก็ฮุกซ้ายอีกทีนึง ขวาซ้าย ฮุกซ้ายฮุกขวานี่ เรียกได้ว่าแรงหมดเลยครับ พอนับได้ถึงแปดครับ ก็ให้ชกต่อ เดกเกอร์ก็ปาปรีดเข้ามาครับนี่ครับฮุกซ้ายฮุกขวาอีกแล้วแล้วก็ขวาตรงลูกนี้ครับ โอ้โหเป็นการล้างแค้นแบบ เรียกว่าตะลึงกันทั้งสนามเลยครับ โอ้โหมันมันเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ แล้วก็ โคบาลถือว่าบอบช้ำมากครับในไฟต์นี้นะครับ ดูภาพช้าอีกมุมกล้องครับอืมนี่แหละครับเป็นการแลกฮุกกันครับจะเหมือนกับไฟต์แรกนะครับที่มีการแลกฮุกกันแล้วก็ฮุกของโคบาลเข้าถึงก่อนนะไฟต์นี้กลับกันครับกลายเป็นเดกเกอร์ครับฮุกได้ก่อนครับกระชากเข่าขึ้นมาครับอืมเกือบถึงหน้าครับแล้วก็สวิงจ้วงนี่ครับเอาละครับเป็นจังหวะนี้ครับฮุกซ้ายอีกทีนึง โอ้โหฮุกนี่หนักแล้วก็แม่นมากครับ ตอนโคบาลไปติดเชือกครับตอนนี้สวิงอุตลุดเลยครับซ้ายขวาซ้ายครับนี่ครับ โอ้โหขวาเข้าเต็มหน้าครับซ้ายที กรรมการก็รอท่านี่นะครับว่าจะนับดีไหม แล้วก็เดกเกอร์ครับสวิงซ้ายแลกกันเป๋เหมือนนะครับเดกเกอร์ก็เป๋นะครับจังหวะนี้นี่คือแลกฮุกกันนะครับโอ้ยนี่ครับโคบาลโดนเยอะกว่าครับ เรียกว่าเดกเกอร์นี่ฮุกนี่แรงทั้งซ้ายทั้งขวาครับ กรรมการเห็นว่าออกอาการแล้วก็ต้อง เข้ามาเบรกเพื่อทำการนับแปดนะครับ โคบาลนี่เลือดกำเดาไหลเลยฮะ ตอนนี้ก็คือโหนกแก้มนี่ก็มีรอยช้ำแล้วนะครับ แล้วก็กรรมการให้ชกต่อได้ครับ เราก็มาดูจังหวะนึงครับว่าเดกเกอร์จบเกมยังไงครับ โอ้ มีศอกครับศอกขวาแล้วก็ตามด้วยฮุกซ้ายครับเข้าเต็มคางเลยครับแล้วก็ ขวาตรงอีกทีนึงอีกคางอีกด้านนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งจะติดตามรับชมช่องมวยไทยซุปเปอร์สตาร์ก็อย่าลืมย้อนดู episode หลังๆด้วยนะครับมีเรื่องสนุกๆที่ผมทำไว้อีกเยอะเลย ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามหรือช่วยแชร์ให้ผมมีกำลังใจทำในตอนใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆด้วยนะครับ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับมวยไทยทั้งกีฬาภาพยนตร์เกมการ์ตูน มวยไทยซุปเปอร์สตาร์จะอาสาพาท่านไปชม หากจะคอมเมนต์พูดคุยก็ขอให้ใช้คำพูดที่สุภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ